สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ซื้อของใหม่มา ประดามนะครับ แกะไปแล้วแหละ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าใช่ของที่สั่งหรือเปล่า แต่พอรู้ว่าใช่ปุ๊บ อ้าว เปิดกล้องเลยนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ตอนนี้ผมฝึกเป็นยูทูบเบอร์อยู่นะครับ ก็คนที่ทำคลิปเก่งๆ หรือว่าอะไรเนี่ยดูคลิปเนี่ยนะครับ ส่งคำแนะนำมาได้นะครับ เม้นใต้คลิปก็ได้ครับ ผมจะเอาไปต่อยอดนะครับ พัฒนานะครับ ตอนนี้ตั้งเป้าว่าจะทำจะฝึกทำคลิป สามร้อย คลิปนะครับ เพื่อ up level ตัวเองนะครับ ให้กลายเป็นหนึ่งในคนที่ทำเอ่อ YouTube เป็นยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ก็ ซื้อหมวก Shark มาใหม่นะครับ ก็เลยจะลองทำคลิปรีวิวหมวกนะครับ เพราะว่าหมวก Shark เนี่ย ผมมีทั้งหมด ห้า ใบนะครับ คือใช้มานานหลายปีแล้ว แล้วก็ผมมีความรู้เกี่ยวกับหมวก Shark เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็น เขาเรียกอะไร fanboy อะนะอืมก็จะลองทำคลิปนะครับ รีวิวหมวก Shark ดูนะครับทาดาม เอ้ยนะครับ เฮ้ยเชื่อ หุยอย่างเบาอ่ะทุกคน โห นี่ขนาดอยู่ในกล่องนะเนี่ย นะครับ มา แกะก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ดูรอบๆกล่องกันดีกว่า ที่กล่องมีสติกเกอร์ว่า Pinlock นะครับ ก็คือเขาแถม Pinlock มานะครับ ก็มีทุกใบแหละครับ ของ Shark อะนะ เป็นกันฝ้านะครับอ๋อโอเค นี่ มันมีอยู่เห็นนะ แอ หลายๆคนเห็นผมโพสต์รูปลายรถหน้าเฟซนะ ก็คงพอจะเดาได้แล้วแหละว่า มันไม่ได้อยู่หรอกลายเนี้ยมันไม่มีไม่ได้หรอกนะ สดามสดามอิช นี่นะครับหน้าตาแพ็กเกจนะครับ อันนี้ก็ดาม เป็นตัวดามกล่องนะครับ ไม่ให้ยุบลงไปโดนหมวกของเรานะครับ ชิบเอาออกนะครับ ชิบเอาออกนะครับ ผมเป็นคนที่เวลาซื้อของนะครับ ซื้อการ์ดจอซื้ออะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่สะสมกล่องนะครับ น่าเสียดายที่มันหายไปสองใบนะกล่อง <laughs> แล้วก็หมวกเนี่ยจริงๆผมมีใบดำอีกใบนะ เป็นสกาว สองจุดสอง นะ แต่ว่าให้น้องไปแล้ว โอเคนะครับ ก็มีหมวกเดี๋ยวเอาหมวกวางก่อน นะครับ แล้วก็มีเอ่อ พินล็อกนะครับ แล้วก็มีถุงกันชื้นนะครับ โอเค หมดละ เราก็จะเอากล่องลงไปก่อนนะครับอืม เจ้านี่นะครับก็คือ clear หรือ Pinlock นะครับเป็นเอ่อป้องกันฝ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Max Vision นะครับก็คือเป็น Pinlock แบบแบบเต็มเลนนะครับเต็มชิวนะครับ ว้าว ยา เห็นสีน้ำเงินแล้วใจมันเต้นบอกตรง <laughs> ดูหน้าดูหน้าผมเลย โคตรดีใจอ่ะ <laughs> หามานานแล้วหมวกสีแบบนี้โอ้ นะครับ อ่ะโอเคเก็บถุงก่อนนะครับตัวนี้นะครับ มันชื่อรุ่นว่า Shark Spatan จี ที นะครับคาร์บอนนะครับเป็นตัวคาร์บอนนะครับ สวยมากครับตอนนี้ก็คือผมกำลังดู งานสีของเขานะครับเพราะว่าผมเลือกซื้อเนี่ย คือตัวเนี้ยมันก็คือตัว tricolor ผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันเลยนะเพราะงั้นเหตุผลที่ซื้อซ้ำเนี่ยไม่มีอย่างอื่นแล้วครับ <laughs> นอกจากสีนะเพราะงั้นสิ่งแรกที่ผมอยากดูตอนนี้ก็คือ ผมอยากเสพงานสีของเขานะครับว่า เป็นยังไงนะ อืมนะครับในฐานะ คนที่ออกแบบดีไซน์งานเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับเรื่อง fairing เรื่องงานสีเรื่องคาร์บอนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับขอเล่าให้ฟังนะครับว่าหมวกตัวนี้นะครับ shell shell ของหมวกนะครับ shell ก็คือเปลือกทั้งหมดเนี่ยข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่า shell นะครับ shell ของหมวกเนี่ยมันเป็น งานคาร์บอนนะครับคือพื้นแรกนะครับเป็นคาร์บอนก่อนนะครับเป็นคาร์บอนลายสองก่อนเสร็จแล้วก็ทำสติกเกอร์นะครับไปบน นั้นอีกทีนะครับแล้วก็ ทำเนี่ยมันเป็นอันนี้น่าจะเป็นงานงานสติกเกอร์นะครับที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับแล้วก็ถึงเคลือบทับอีกทีนะครับเวลาลูบเนี่ยก็จะไม่สะดุดพวกลายนะครับ ทำให้เวลาเราเช็ดปัดทำความสะอาดอย่างเงี้ยสติกเกอร์หรือว่าลายพวกนี้มันจะไม่หลุดออกมานะครับ ดู Shark ข้างๆดิ โคตรสวย สาแก่ใจข้าแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมผมติดอกติดใจเจ้าหมวกตัวนี้นักนะครับคืออย่างใบ tricolor นู่นเอ้ยใบสีขาวแดงนู่นนะครับมันเป็นหมวกสนามนะครับ Red R Pro นะครับ แล้วก็ใบที่สองเนี่ยมันเป็นหมวกขี่ ความเร็วไม่มากนะครับเป็นหมวกชื่อ City Queen นะครับ เป็นหมวกแบบเปิดค้างนั่นแหละเอาไว้ใส่ขี่ Forza นะครับแล้วก็ใบนี้ที่ผมใช้ประจำนะครับก็คือใบนี้แหละก็ Spatan จี ที Carbon นี่แหละอืม ทีนี้ ก็จะบอกก่อนว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับที่ผมติดอกติดใจมันนักหนาเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างเหมือนกันนะเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับดีไซน์ของหมวกนะครับที่เป็น จุดประสงค์คือจุดประสงค์ในการสร้างเนี่ยอันนี้ผมไปหาอ่านมานะครับจากข้อมูลที่เขาเขียนไว้เนี่ยของ Shark เนี่ย หมวกตัวเนี้ย ทางดีไซน์อ่ะเขาต้องการสร้างให้เป็นสปอร์ตกึ่ง touring นะครับหมายถึงว่าให้เป็นหมวกใช้งานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่หมวกที่เอาไว้ขี่ในสนามนะครับคือหมวกเป็นหมวกถนนเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเหตุผลในการสร้างสิ่งต่างๆบนหมวกใบนี้มันก็จะครอบคลุมอยู่ในหัวข้อนี้นะครับก็คือใช้ถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับที่หมวกเนี่ยมันในใน Data ของหมวกเนี่ยในข้อมูลของหมวกเนี่ยมันจะระบุเลยว่าเป็นหมวกทรง sport touring นะครับ ทีนี้นะครับมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือทรงของหมวกนะครับมัน อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันโฉบเฉี่ยวนะครับ โฉบเฉี่ยวจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้จากประสบการณ์การใช้ของผมเนี่ยวิ่ง วิ่งแรงอ่ะใช้คำว่าวิ่งแรงอ่ะนะครับขี่ไปเลยครับมันเอาอยู่นะครับ แล้วก็เสียงลมมันเงียบนะครับเสียงมันตัดเสียงได้ดีมากนะอันนี้ครับที่อยากบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือหมวกนะครับมันมีประกันนะครับเราสแกน คิว อาร์ code เข้าไปเนี่ยมันจะส่งเราไปที่หน้าเว็บเพจนะครับเราก็ไปลงทะเบียนนะครับ ประกันหมวกห้าปีนะครับแล้วก็มันแยกเป็นสามอย่างนะครับประกันของ shell เนี่ยของเปลือกเนี่ยห้าปีนะครับแล้วก็เรื่องของงานสีเรื่องของอุปกรณ์พวกนี้นะครับพวกนวมพวกอะไรต่างๆพวกนี้สองปีนะครับก็คือมันจะมีสามอย่างนะสีสองปีอุปกรณ์เนี่ยสองปีนะครับแล้วก็ตัว shell เนี่ยห้าปีทรงของหมวกเนี่ยมัน เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเป็น sport touring นะครับขี่ทางไกลได้ยาวๆนะครับแล้วก็สปอยเลอร์นะครับ ที่เพิ่มมาข้างหลังเนี่ย นะครับก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับหลังจากที่ผมใช้ใบนู่นมาได้สองปีแล้ว นะครับสปอยเลอร์หลังเนี่ยมันทำให้ลมที่หนุนใต้หัวมันหายไปนะครับ ก่อนหน้านี้เคยใส่หมวกที่ไม่มีสปอยเลอร์หลังเนี่ยนะครับ มันจะมีความรู้สึกว่า เวลาเรามีคนซ้อนเนี่ยนะครับมันจะ มีลมนะครับมวนอยู่ตรงท้ายทอยเนี่ยมวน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 แล้วมันเราจะรู้สึกว่าถูก ถูกกดเล็กน้อยนะครับมันจะทำให้ปวดคอนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะครับแต่มันมีผลมากนะครับเวลาที่เราขี่ทางไกลนะครับความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับมีผลมากๆนะครับเวลาเราขับรถเป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นแบบ สี่ห้าร้อย โลเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยพอมีสปอยตัวเนี้ย มันทำให้ตรงนี้หายไปครับ เพราะว่านะครับดูจากทรงของหมวกเนี่ยนะครับ ลมชนปุ๊บวิ่งขึ้นนี่ใช่ไหมครับ ฟืดแล้วก็โดนสปอยเลอร์ปัดออกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยลมที่อยู่ใต้หมวกเนี่ย เออลมเนี่ยมันก็จะไม่ไหลลงไปข้างล่างนะครับลมก็จะลงมาแค่สปอยเลอร์แล้วก็ไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องของช่องลมนะครับ ช่องลมของ Shark เนี่ย ตัวนี้เขาทำมาให้ดีมากเลยเยอะด้วยนะครับ ช่องแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ กึกกึกเห็นไหม ตรงนี้เนี่ย มันเป็นดีไซน์ที่อาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะ ในโมเดลเก่าเก่าๆของเขานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่แป๊กแป๊กแป๊กอย่างนี้นะครับ ซึ่งโมเดลนี้นะครับ ลมมันจะเข้าตรงๆนะครับ ลมมันจะเข้าไป แล้ว อะไรมากับลม ก็คือฝุ่นนะครับ มันก็จะเข้าไปตามนี้ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมีฟิลเตอร์ให้นะครับ เหมือนฟิลเตอร์แอร์เลยครับ เป็นแผ่นนะครับ อยู่ตรงนี้ พอฝุ่นเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะไปติดฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยเราก็ถอดล้างได้นะครับ อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับเขาทำช่องลมแหงนขึ้นเห็นไหม เนี่ยคือมันแหงนขึ้นบนเห็นไหม ไอตัวเมื่อกี้มันเปิดออกไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยรูมันอยู่ข้างบนนะครับ วิธีทำงานของมันก็คือนะครับ ลมชนหมวกนะครับ แล้วลมก็จะไหลไปตามแนวของชิวนะครับ เข้ามาที่รูทั้งสองรูนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาระบายอากาศที่ด้านด้านจมูกด้านปากเรานะที่สองก็คือเอ่อช่องแรกนะครับ ช่องที่สองก็คือสปอย เอ่อช่องลมไม่ใช่สปอย ช่องลมบนหัวนะครับ ซึ่งแถบของมัน <laughs> มันใหญ่มากนะครับ ทุกคนดูนะ เห็นปะ คือมันใหญ่มาก มันง่ายแก่การเปิดปิดเปิดปิดมากๆนะครับ บางรุ่นเนี่ยมันจะแบบเป็นสลักอันเล็กนิดเดียวอะนะเวลาจับเวลาเปิดเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ บางทีใส่ถุงมือเนี่ย เวลาเราใส่ถุงมือเนี่ยความรู้สึกหนาๆนวมๆที่ที่เราใส่ถุงมือเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ กูกดโดนยังวะ กดโดนหรือยังวะ แบบเนี้ยนะ ซึ่งอันเนี้ยโอ้โหรู้เรื่องแน่นอน ต่อให้ใส่ถุงมือหนาถุงมือหนังเลย เนี่ยนะครับ อันที่สามนะครับก็คือตรงสปอยเลอร์หลังนี่แหละนะครับ มันจะมีสลักอยู่ นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือแถบกว้างนะครับ แล้วก็ใหญ่เนี่ยคือเราใส่ถุงมือเนี่ยแล้วก็ยังเอานิ้วเปิดได้นะครับ มันจะมีแถบข้อความอยู่นะครับ เขียนว่า Open นะครับ กับไม่กับไม่กับไม่มีตัวหนังสือเลยนะครับ อันนี้ก็คือถ้าไอแถบที่ไม่มีตัวหนังสือเนี่ยก็คือปิดนะครับ พอเราเลื่อนลงปุ๊บมันก็จะ Open ก็คือเปิดนะครับ ลมก็คือจะออกตรงนี้นะครับ จากที่ใช้มาเนี่ยมันแบบ โอ้โหมันแจ่มจริงนะครับ เราจะรู้สึกเลยว่าลมมันผ่านที่ข้างบนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันจะไม่ร้อนไม่อบเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ไอตัว Tricolor เนี่ยผมใช้มาสองปีนะครับ นวมยังไม่เคยเหม็นเลย แล้วผมก็ไม่ได้ถอดซักเลยด้วยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยอับ มันไม่สะสมครับ มันก็เนาะมันก็ไม่เหม็นนะคิดง่ายๆแหละส่วนต่อไปนะครับชิวหน้านะครับชิวหน้าเนี่ยตัวเนี้ยเขาดีไซน์มาให้ล็อกกลางนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากหมวกรุ่นปีเก่าๆนะปีก่อนๆนะครับ ตั้งแต่เก่าตั้งแต่ก่อนเนี่ยหมวกมันจะล็อกข้างเห็นไหมฮะล็อกตรงนี้นะครับแล้วแต่ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับแต่ส่วนมากจะล็อกข้างนี้แหละนะครับก็คือเวลาปิดเนี่ย นะครับ แล้วกดให้ถึงจุดเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะล็อกเข้าไป ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณเลยนะแต่ดั้งแต่เดิมเลยก็คือมันจะมีแกลบตรงนี้นะครับ ทำให้ชิวเนี่ยปิดไม่สนิทครับ มันจะเล็กน้อยครับมันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยมีผลนะครับมหาศาลนะครับในเรื่องของ ลม ที่ลอดเข้ามาใต้ชิวนะครับแล้วก็มาสะสมที่ตาเรานะครับมันจะทำให้ตาเราแห้งนะครับแล้วก็รู้สึกเคืองตานะครับเวลาขับรถไกลๆนะพอมันล็อกตรงกลางเนี่ยนะครับทำให้ความสนิทของชิวเนี่ยมันมี มากนะครับถึงมากที่สุดนะครับคือมากกว่าแน่ๆมากกว่าล็อกข้างแน่ๆนะครับ แต่ ไม่ใช่ว่าหมวกล็อกข้างเนี่ยมันจะเพเยอทุกอันนะครับเป็นบางตัวนะครับอย่าง Red R Pro เนี่ยของผมเนี่ย มีนิดนึงนะครับ ไม่ได้ลงสนิทนะครับแต่ตัวเนี้ยคือจะสนิทนะครับถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าชิวมันสนิทเลยมันเสมอเลยก็คือเนี่ยเราแหย่อะไรเข้าไปไม่ได้เลยนะครับมันติดมันมันมันปิดสนิทนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของชิวที่ล็อกกลางนะครับแล้วก็ ใน การออกแบบไอตัวสลักเปิดเนี่ยเขาทำให้ง่ายมากนะครับขนาดใส่ถุงมือเราก็ยังเปิดง่ายๆเลยปกติถ้าผมใส่ Red R Pro เนี่ยเวลาผมใส่ถุงมือเนี่ย ผมจะจับล็อกไม่ค่อยโดนนะมันจะยากนิดนึงนะครับมันจะยากนิดนึงเวลาเราเปิดชิวเนี่ยแต่ตัวเนี้ยก็คือเอานิ้วไถไปเลยนะครับเพราะว่าสลักมันอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาออกแบบให้เราดันขึ้นนะครับ ก็คือเราเอานิ้วชี้เนี่ยดันฟึบขึ้นไปเลยนะครับนี่ฟึบเห็นไหมครับมันจะดันขึ้นมาอย่างนี้เลย แต่ มันล็อกแน่นนะครับ ดูเหมือนทำง่ายเนี่ยเพราะว่าผมผมใช้หมวกใบนี้มานานนะผมรู้รู้ตำแหน่งของมันนะครับดันฟึบฟึบไปนะครับสลักเออสลัก ตรงนี้นะครับที่ใช้ถอดหมวกเนี่ยนะครับอย่างตัว Red R Pro เนี่ยต้องใช้หกเหลี่ยมเล็กนะครับในการหมุนหู หูมันออกก่อนนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็ทำเป็นสลัก ที่ใช้มือเปล่าก็ถอดได้เลยนะครับก็คือเอาตัวนี้ลงนะครับปึ๊บ นะครับทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บนะครับพอลงแล้วเนี่ยแล้วก็เลื่อนชิวขึ้นนะครับสลักมันก็จะถีบตัวออกมานะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือว่ามันถีบตัวมาแล้วตอนแรกที่มันล็อกไว้เนี่ยมันจะแนบกับชิวเลยนะครับตอนนี้มันถีบตัวมาแล้วทีนี้ เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ คือดึงออกได้เลยอย่างนี้ นี่นะครับดึงทีละข้างนะครับ นี่นะครับ ที่ตัวล็อกของชิลเขานะครับจะเป็นก้ามปูแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหมุดกลมๆที่ตัวล็อกนะครับทำให้เราสามารถที่จะเสียบถอดเสียบถอดได้เลยนะครับคือแม่งเป็นสะดวกมากนะครับผมว่าอีกหน่อยหมวกกันน็อกน่าจะเป็นแบบนี้ส่วนมากนะน่าจะเป็นแบบนี้แหละไอตัวชิลเนี่ยรุ่นก่อนๆนี่คือมีทั้งน็อตล็อกมีทั้งอะไรนะครับซึ่ง หลายๆคนเนี่ยที่ที่ ไม่เคยถอดหมวกโดยชำนาญหรืออะไรเงี้ยบางคนก็ทำหูแตกสลักแตกกันได้ยินบ่อยนะ อันนี้นะครับคือ Shark Skin นะครับนี่เขาจะเขียนไว้นะครับ Shark Skin Technology นะครับ เป็นหนังฉลามนะครับเป็นดีไซน์หนังฉลามนะครับมีความขรุขระนะฮะขรุขระขรุขระ ตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของการ ป้องกันเสียงลมเสียงวีดที่หูนะครับ ซึ่งก็จากที่ผมใช้มามันก็ไม่มีจริงแหละนะมันดีมากเลยตัวเนี้ย ชอบนะครับเรื่องต่อไปเรื่องของ แว่นดำนะครับ ทะดาม นะครับเราจะเห็นได้ว่าแว่นดำมันใหญ่มากเห็นไหมฮะ นะครับ ตัว Shark เนี่ยนะครับด้วยความที่ว่าเขาทำหมวกมาเพื่อใส่กับถนนเนี่ยนะครับเขาก็เลยทำชิลเนี่ยให้มีไซส์ใหญ่เป็นพิเศษนะครับเวลาเราใส่เนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยคือมันจะคุมมาถึงตรงนี้เลยครับผมขับขึ้นเขาใหญ่นะครับผมจะไม่ปิดชิวหน้านะผมจะเปิดชิวหน้าขึ้นนะครับเพื่อให้ลมเย็นๆ ปะทะหน้าเรานะครับเราก็จะเปิดแว่นงี้ไว้นะครับเพื่อป้องกันนะครับแมลงหรือกิ่งไม้หรือฝุ่นเนี่ยเข้าเข้าตานะครับ สำหรับผมเนี่ยหมวกตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ย ไอ้ Spatan gt carbon เนี่ยมันเป็นหมวกอเนกประสงค์ครับผมก็เลยชอบมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่ชิวกลับที่ก่อนวิธีใส่นะครับก็เสียบเข้าไปครับ ทีละข้างนะครับถ้าเสียบเข้าสุดแล้วเนี่ยมันจะดังกรึกแบบเมื่อกี้นะครับ อ่ะนะครับเสร็จแล้วนะครับที่หมวกเนี่ย มันจะมี mark นะครับที่เป็นหมุดกลมๆเนี่ยนะครับหัวน็อตเห็นไหมฮะทั้งสองข้างนะครับจะมี mark กลมๆอยู่ แล้วก็ที่ชิวมันนะครับจะมี mark กลมๆเหมือนกันนะครับเลื่อน mark ของชิวนะครับให้ตรงกับ mark ของหมวกนะครับแล้วก็หมุนสลักตัวนี้ล็อกกลับเข้าที่แบบนี้ครับ ชึบนะครับแล้วก็กดฟืบแล้วก็ดันขึ้นนะครับทั้งสองข้างนะครับ ชึบแล้วก็ดันขึ้น เสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็คือเราก็จะดึงชิวไม่ออกแล้วนะครับ เป็นไงฮะ ง่ายสะดวกนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันก็มีความสำคัญนะครับเรื่องของการถอดใส่ชิวง่ายเนี่ยเวลาเราไปขี่รถเที่ยวเหนือเที่ยวเขาเงี้ยมันแรงมันจะเยอะนะครับเวลาผมเข้าที่พักสักเวลาหัวเอ่อหัวค่ำทุ่มๆนึงเนี่ยมันจะมาแรง มันพี่หน่อยร้อยศพนึกออกว่ายุงเอยอะไรเอยแบบเป็นร้อยอ่ะนะเพราะงั้นเนี่ยการจะมานั่งเช็ดที่หมวกเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่ามันไม่เพียงพอนะครับเพราะงั้นการถอดออกไปแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไปล้างในห้องน้ำเนี่ยมันแบบ นะมันแจ่มมากๆนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้เขาจะมีสติกเกอร์ติดมานะครับผมแกะเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้ละ นี่นะครับ Easy Fit นะครับ คือ ถ้ามีโลโก้นี้อยู่นะครับแปลว่าหมวกใบนี้มันมีสล็อตสำหรับคนที่สายตาสั้นนะครับก็คือมันจะมีช่องสำหรับเสียบแว่นตานะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของนวมนะครับนวมนี่นวม ชึบ นวมเนี่ยมันจะมี feel คล้ายๆกับ Red Apo นะครับซึ่ง ผมใส่มาแบบ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกวิเศษกับมันมากๆเลยก็คือนวมมันไม่เคยหลวมเลยอ่ะจริงๆนะ Red Apo เนี่ย แล้วก็ไอตัวเนี้ยที่ผมใช้มาสองปีนี้ก็ยังไม่หลวมนะครับลองสังเกตได้ว่าเวลาผมเซลฟี่ตัวเองแล้วถ่ายรูปลง Facebook อ่ะคนจะชอบแซวว่าแก้มผมอูมเงี้ย ใช่ปะ หน้ายุ้ยเชียวนะพี่หน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยมันคือนวมของหมวก Shark อะครับที่แบบว่ามันไม่ยุบเลยนะถ้ามันยุบเนี่ยมันก็จะหลวมๆใช่ไหมแต่คราวนี้ความกระชับตรงแก้มเนี่ยมันอยู่ยาวยาวนานจริงๆนะนวมเนี่ยนะครับ ก็เป็นนวมที่ แอนตี้แบคทีเรียนะครับก็คือเป็นหมวกที่ไม่สะสมแบคทีเรียนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราคิดเป็นในแง่ที่แบบว่าเอาจริงใช้มันก็ต้องมีบ้างแหละใช่ครับผมว่ามีแหละแต่ด้วยความที่มันไม่มีกลิ่นเนี่ยนะครับคือแบคทีเรียคือกลิ่นนะครับถ้ากลิ่นมาก็คือแบคทีเรียสะสมเยอะแล้วแน่นอน ด้วยความที่ว่าผมไม่เคยได้กลิ่นเหม็นอับเหม็นอะไรจากหมวกตัวเองเนี่ยนะครับมันเลยทำให้รู้ว่าเออหมวกไม่ค่อยสะสมแบคทีเรียแน่นอนนวมอะนวมอะไม่สะสมแบคทีเรียเยอะแน่นอนนะครับนอกจากนวมที่กันแบคทีเรียแล้วนะครับก็ยังมีเรื่อง emergency นะครับนี่ เห็นไหมฮะ แถบแดงๆตรงนี้นะครับ emergency เขามีบอกด้วยนะว่า emergency ที่หนึ่งนะครับ emergency ที่สองนะครับ emergency ที่สามนะครับก็คือนะครับมันจะมีสลัก ที่เอาไว้ดึงอยู่ ตามตำแหน่งที่เขาบอกนะครับก็คือสมมุติว่า ผมเนี่ยรถล้มปึกแล้วผมแบบว่านอนนิ่งๆสักหน่อยแล้วคนที่มาช่วยผมเนี่ยถ้าเกิดเขารู้จักนวม safety เนี่ย เขาก็จะปลด นะครับคือเวลาคนรถล้มนะครับถ้าเกิดคอได้รับแรงสั่นสะเทือนหรือว่าอะไรเงี้ยการกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยจะมาถึงมาดึงหมวกเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้นะครับไปทำเขาคอหักตายนะครับเดี๋ยวไปทำกระดูกอะไรเขาแบบใช่ป่ะเพราะงั้นการเอาหมวกออกจากหัวผู้ประสบเหตุเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่ต้อง ต้องระวังกันอย่างมากนะครับเพราะงั้นการที่มีนวม emergency เนี่ยนะครับเวลานั้นเขาก็ปลดนะครับมันก็จะหลุดนะครับ แล้วก็ตามลำดับเลยครับหนึ่ง สอง สามนะครับเขาก็จะถอดพอปลดตรงนี้นวมมันก็จะหลุดนะครับแล้วเขาก็จะดึงหมวกออกจากหัวเราได้ง่ายๆนะครับเพราะงั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยช่วยเรานี่แหละเราที่เป็นคนใส่มันนี่แหละนะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับเป็น ดี ดี Ring นะครับ ดี ดี Ring ก็คือตัวล็อกที่เป็นระดับมาตรฐานความปลอดภัยของสนามแหละพูดง่ายๆนะถ้าเป็นมอกประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นพวกกิฟล็อกอ่ะก็ผ่านแล้วแต่ว่า ดี ดี Ring เนี่ยครับมันจะมีข้อข้อพระเอกของเขาอะนะครับก็คือสายเนี่ยมันไม่สามารถหลุดได้นะครับ วิธีการใส่ใช่ไหมก็หลายๆคนเป็นอยู่แล้วแหละนะ ฟึบฟึบใช่ไหมครับเดี๋ยวไว้จะถ้าใครใส่ไม่เป็นบอกแล้วกันนะเดี๋ยวผมทำคลิปนำเสนอให้นะครับพอเราล็อกในลักษณะนี้แล้วเนี่ยนะครับมัน มันจะไม่สามารถเห็นไหมครับเอ้ยตรงนี้ไม่เกี่ยว มันจะไม่สามารถที่จะหลุดได้เลยนะครับยกเว้นแต่ว่าสายจะขาดนะครับถามว่าสายหลุดไม่หลุดเนี่ยมีความสำคัญยังไงมีความสำคัญเมื่อเราสไลด์ไปกับถนนครับสมมติใส่หมวกอยู่ใช่ไหมครับรถล้มปุ๊บสไลด์สไลด์ไปทางนู้นถ้าสไลด์ไปทางนี้คงไม่เป็นไรนึกออกปะแต่ถ้าสไลด์ไปทางนู้นอ่ะแล้วข้างหมวกเนี่ยมันไถไปกับพื้นเนี่ย แล้วมันกระตุกหมวกปึ๊กหลุดออกจากหัวไป ซวยนะครับคราวนี้หัวลงพื้นเลยต๊ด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  เฮ้ย นะครับเพราะงั้นการที่มันเป็น ดี ดี Ring เนี่ย double ดี ดี Ring เนี่ยมันก็จะป้องกันเรื่องหมวกหลุดออกจากหัวเรานะครับได้ได้มากกว่าตัวกิฟนะครับ โอเคนะครับก็คิดว่าเรื่องนำเสนอเกี่ยวกับหมวกตัวนี้ น่าจะประมาณนี้แหละนะ ส่วนคำถามที่เพื่อนๆถามนะครับมาจาก Facebook นะครับบ่อยมากอ้อผมลืมพูดถึงตัวนี้ นี่นะครับด้านล่างนะครับมันจะมีหมุดซ่อนอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับก็คือเวลาเราติดเนี่ย เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ชึบแล้วก็ข้างในเนี่ยนะครับมันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่อันนึงนะครับอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาตีนตุ๊กแกที่เนี้ยไปติดข้างในครับแล้วก็อันนี้ก็หมุดเข้ากับกระดุมอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะช่วยกันเรื่องลมเรื่องเสียงที่เข้าจากข้างล่างได้อีกนะครับคลิปนะครับการฝึกทำยูทูบเบอร์นะครับคลิปที่สามนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะมาหานู่นหานี่ทำนะครับเดี๋ยวจะสอนตั้งโซ่สอนเอารถขึ้น stand สอน แนะนำอย่าเรียกว่าสอนเลยเรียกว่าแชร์วิธีของตัวเองดีกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อเรื่องพวกนี้มันมันใช้คำพูดแบบตรงๆเลยเนี่ยสอนกันเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับมันสอนกันไม่ได้จริงๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันนะครับบางคนเอารถขึ้น stand อีกท่าหนึ่งเงี้ยแล้วก็บางคนขึ้นคนละท่าเงี้ยแล้วเราจะไปบอกว่าต้องทำอย่างเราเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยความถนัดของใครของมันนะบางคนตัวสูงมากเงี้ยเขาก็สบายหน่อยบางคนตัวใหญ่ตัวมีแรงเยอะเขาก็สบายหน่อยส่วนบางคนเนี่ยแบบอาจจะตัวเล็กอาจจะแรงน้อยเงี้ยเขาก็ต้องมีเทคนิคอะไรของเขาเงี้ยครับเพราะงั้นคลิปต่างๆที่ผมจะทำในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องลักษณะแบบนี้นะครับก็คือแชร์ของตัวเองออกไปนะครับโดยที่จะไม่มีการไปชี้ถูกชี้ผิดนะครับว่าวิธีของเองนั้นผิดวิธีของข้านั้นถูกนะครับคลิปของผมมันจะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะครับก็เหมือนที่เขียนหนังสือหน้า Facebook เลยครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ยาวแล้วนะครับเราไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม